ในที่สุดก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะว่าคู่ต่อสู้คนต่อไปของรถถังคือจาค็อบ สมิธซึ่งจะเจอกันในวัน หนึ่งหกเก้า วันที่ เก้า พฤศจิกายนเวลา แปดนาฬิกาค่ะ คู่ต่อสู้ในรายการวัน หนึ่งหกเก้า ครั้งนี้มีแต่คู่ที่เดือดๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาดูที่คู่นี้กันค่ะ รถถังปะทะจาค็อบ สมิธครั้งที่สอง ได้ไปย้อนดูการชกครั้งแรกของรถถังกับจาค็อบ สมิธมาค่ะและก็คิดว่าพอเข้าใจได้แล้วว่าทำไมทางวันถึงจัด rematch คู่นี้อีกครั้ง ช่วงหลังๆมานี้รถถังดูไม่เหมือนเดิม รถถังได้รับอาการบาดเจ็บจากการต่อสู้มามาก และมั่นใจว่านั่นเป็นสาเหตุ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมารถถังชกไปแค่สองครั้งเองค่ะ ครั้งที่หนึ่งกับซูเปอร์เล็ก และล่าสุดก็กับเดนิสพูริก ซึ่งมันดูผิดแปลกจากปกติมากโดยปกติแล้วอย่างน้อยๆรถถังจะมี ห้าถึงสิบ ไฟต์ต่อปี และล่าสุดที่รถถังกลับมาชกกับเดนิสพูริกหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บ รถถังดูไม่ฟิตและไม่สามารถทำน้ำหนักได้ นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เลยคิดว่าบอสชาตรีจัดแมตช์ขึ้นนี้เพื่อให้รถถังอุ่นเครื่อง และกลับมาอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันเหมือนกับการ warm up ก่อนการชกไฟต์ใหญ่ๆซึ่งมันก็ดูสมเหตุสมผลดีค่ะ ทุกครั้งที่นักสู้กลับมาชกอีกครั้งหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บ หรือจากการพักจากการต่อสู้ พวกเขามัก warm up ด้วยวิธีการนี้ เรื่องแบบนี้มักเกิดขึ้นตลอดเวลาและควรทำให้เป็นเรื่องปกติ พวกเขาควรมีไฟต์ warm up ไม่ควรสู้ในไฟต์ใหญ่ทันที ถ้าพวกเขาสู้ในไฟต์ใหญ่ทันทีหลังจากที่กลับมา นั่นคือความผิดพลาดอันใหญ่หลวง เพราะส่วนใหญ่มักจะแพ้ ทุกคนจะเห็นได้ว่าในไฟต์แรกรถถังเหนือกว่าจาค็อบ สมิธ ก่อนอื่นนะคะ ในไฟต์นี้รูปร่างของรถถังดูฟิตดูพร้อมเพื่อที่จะต่อสู้มาก ในยกที่หนึ่งรถถังออกหมัด combo เพื่อป้องกันลูกเตะของเจคอบ รถถังออกหมัดและเตะแบบไม่แรงมากเท่าไหร่ ปฏิกิริยาการตอบสนองของรถถังดีมาก จนเขาสามารถเลี่ยงการปะทะของเจคอบได้ ในยกที่สองนี้รถถังฟันศอกไปหลายทีเลยนะคะ เขาฟันศอกได้เฉียบคมมากๆ และรถถังก็สามารถควบคุมการฟันศอกได้ดีมาก และนั่นก็ทำให้เจคอบได้รับบาดเจ็บด้วย ในตอนท้ายของยกที่สองใบหน้าของเจคอบอาบไปด้วยเลือดเต็มหน้า เหมือนโดนไม้ฟาดหน้ามาเลยค่ะ นี่คิดว่าในมวยไทยนี้รถถังสามารถใช้ศอกได้ดีมาก ในแบบที่เขาใช้นั้นเป็นผลงานชิ้นเอกเลยล่ะ ในยกที่สาม รถถังยังคงเป็นคนควบคุมการต่อสู้ และจับจังหวะการออกอาวุธทุกอย่างได้อย่างดี เช่นในขณะที่เจคอบเตะไปที่รถถัง รถถังก็จับขาข้างนั้นและต่อยสวนเข้าที่ลำตัวทันที ในการต่อสู้ครั้งแรกนี้ รถถังมีเป้าหมายชัดเจนมาก และเขาควบคุมการต่อสู้ได้ตลอดทั้งรายการ และรถถังดูเหนือกว่ามากเมื่อเทียบกับเจคอบ รถถังเดินออกจากการต่อสู้โดยแทบไม่มีรอยแผลหรือแทบจะไม่มีอาการบาดเจ็บอะไรเลย หลังจากที่การต่อสู้จบลงรถถังเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยค่ะ จากคนดุดันก้าวร้าวในการต่อสู้กลายเป็นคนสุภาพและอ่อนน้อมถ่อมตน คนที่แค่ต้องการแสดงความเคารพต่อเจคอบ ในตอนนั้นดูเหมือนเจคอบจะตกใจเพราะเขายังอยู่ในโหมดการต่อสู้ และกลับกันเขาเห็นว่ารถถังสงบและพร้อมที่จะสวมกอดเขา จากที่ดูมานี้รถถังควรจะทำผลงานให้ออกมาได้คล้ายคลึงกับการต่อสู้ครั้งแรก รถถังต้องทำให้เจคอบตระหนักถึงการต่อสู้ครั้งแรกด้วยการเข้าไปในวงในและทำให้เขาบาดเจ็บแต่เนิ่นๆ ทุกอย่างที่รถถังทำในการต่อสู้ครั้งแรกนั้นมันดีมาก รถถังต้องออกลูกผสมทั้งหมัดทั้งเตะและทำให้เจคอบเดาไม่ถูก เมื่อไหร่ที่เจคอบอยู่ในระยะประชิดรถถังต้องทั้งฟันศอกและแทงเข่าเพื่อทำให้เจคอบบาดเจ็บ ในจังหวะนั้นการปล่อยหมัดแบบดุดันคงไม่ใช่ความคิดที่ดี มันจะดีกว่าถ้าเขาเลือกที่จะฟันศอกแบบเน้นๆ ที่สำคัญที่สุดคือรถถังต้องฟิตร่างกายให้พร้อมเพื่อไม่ให้เหนื่อยและจะได้ง่ายต่อการทำน้ำหนัก เจคอบสมิธจะสามารถชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ได้ไหม มีทางเดียวที่เขาสามารถชนะรถถังได้ คือรถถังไม่ฟิตและเหนื่อยในการต่อสู้ ไม่เช่นนั้นก็ไม่มีทางที่เจคอบจะชนะรถถังได้เลย เพราะความสามารถในการต่อสู้อยู่ในคนละระดับกัน มีสิ่งหนึ่งที่มั่นใจมากค่ะว่าเจคอบต้องฝึกซ้อมอย่างหนักมากแน่นอนสำหรับการต่อสู้ครั้งนี้ เขาต้องฟิตร่างกายและมาในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขาแน่นอน แต่แค่นั้นคงยังไม่เพียงพอ เพราะถ้ารถถังมาในสภาพร่างกายที่ฟิตพร้อมที่จะต่อสู้ กาลเวลาไม่เคยรอใครถึงแม้ว่ารถถังอายุยังน้อย แต่ร่างกายของเขานั้นไม่ ทุกคนพอจะนึกออกใช่ไหมคะ เขาได้รับบาดเจ็บทั้งเล็กๆน้อยๆและใหญ่มากี่ครั้ง ไม่รู้ตลอดเส้นทางอาชีพการเป็นนักมวยของเขา เขาต่อสู้มาแล้วทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า ไฟท์ทั้งได้รับบาดเจ็บระหว่างการฝึกซ้อม และบาดเจ็บระหว่างการต่อสู้อีก หวังว่ารถถังจะกลับมาในการต่อสู้ครั้งนี้ในสภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความมั่นใจในตัวเองและใน skill ของเขา ก็หวังว่าตอนนี้รถถังจะฝึกซ้อมอย่างหนักแต่อย่างฉลาด เพราะตอนนี้มีโอกาสดีๆมากมายรอเขาอยู่ หากรถถังสามารถต่อสู้ได้เหมือนที่เคยเป็นมา บอกเลยนะคะว่านี่เป็นแฟนคลับของรถถัง The Iron Man และแน่นอนค่ะว่า ครั้งนี้เชียร์รถถังเต็มที่ และครั้งนี้ยังไงรถถังก็ต้องชนะอย่างแน่นอน และชนะด้วยการน็อกเอาท์ด้วย เพราะมั่นใจมากค่ะว่ารถถังต้องทำผลงานได้ออกมาดีมากแน่ๆ